กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีหิ่งห้อยตัวน้อยชื่อว่า แสงนวล อาศัยอยู่กับครอบครัวของมัน หิ่งห้อยทุกตัวในหมู่บ้านมีแสงสว่างที่สวยงาม เวลากลางคืนหมู่บ้านของพวกมันจะเปล่งแสงสว่างราวกับดวงดาวนับร้อยนับพันกลางท้องฟ้ามืดมิด แสงนวลนั้นแตกต่างจากหิ่งห้อยตัวอื่นๆ เพราะแสงของมันไม่สว่างเท่ากับตัวอื่น มันจึงรู้สึกอายและไม่กล้าออกไปเล่นกับเพื่อนๆ แสงนวลชอบไปนั่งเงียบๆใต้ต้นไม้ใหญ่ หวังว่าสักวันแสงของมันจะสว่างไสวเหมือนกับตัวอื่น คืนหนึ่งขณะที่แสงนวลนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มันได้พบกับนกฮูกแก่ตัวหนึ่งชื่อว่า ปีกเงิน นกฮูกปีกเงินเห็นว่าแสงนวลดูเศร้า จึงบินมาใกล้และเอ่ยถาม "เจ้าหิ่งห้อยตัวน้อยทำไมถึงดูเศร้าขนาดนี้ล่ะ?" แสงนวลเล่าเรื่องของมันให้ปีกเงินฟัง พร้อมทั้งบอกว่าอยากมีแสงที่สว่างเหมือนตัวอื่นๆ ปีกเงินฟังแล้วก็ยิ้ม "เจ้ารู้ไหมแสงสว่างที่สวยงามไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสว่างเพียงอย่างเดียว บางครั้งแสงที่อ่อนโยนกลับสวยงามกว่าที่คิด" แสงนวลยังคงสงสัยแต่นกฮูกปีกเงินได้พามันไปยังทะเลสาบใสที่อยู่กลางป่า ในคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว แสงนวลมองดูแสงอ่อนๆ ของตัวเองสะท้อนในผืนน้ำ มันสังเกตเห็นว่าถึงแสงจะไม่สว่างจ้า แต่มันกลับดูนุ่มนวลและอบอุ่น จากคืนนั้นเป็นต้นมา แสงนวลไม่อายแสงของตัวเองอีกต่อไป มันเรียนรู้ที่จะภาคภูมิใจในตัวเองและแสงอันอ่อนโยนของมัน เมื่อใดที่ป่าเงียบสงบและดวงดาวเต็มท้องฟ้า แสงนวลก็จะออกมาเต้นรำในยามค่ำคืน ส่องแสงอบอุ่นให้กับทุกคนในป่า และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามและคุณค่าไม่ได้วัดจากความโดดเด่นเพียงอย่างเดียว บางครั้งสิ่งที่เรียบง่ายและอ่อนโยนก็สามารถเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดได้เช่นกัน